สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอามีโอกาสได้มาพ้อพี่พ้อน้องอีกเทื่อนึงเนาะนะครับ พุบพุบโพโพบ่ค่อยสม่ำเสมอปานใด <coughs> อันนะครับ มีหลายท่าน แนะนำเข้ามานะครับ บอกว่าอยากให้ขวัญใจชาวทุ่ง เว้าถึงเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของพืชในลักษณะว่าปลูกอยู่ดีๆกำลังงามเนี่ยมาหยุดซะเนี่ยหรือภาษาทางวิชาการเพิ่นว่าพืชชะงักการเจริญเติบโตนี่มันสาเหตุหยังแล้วก็วิธีแก้ไขเฮ็ดจังไดนะครับพี่น้องสาเหตุหยังแน่แล้วก็พอมีแนวทางจะแก้ไขบ่กำลังงามกำลังสิได้หมากหยุดการเจริญเติบโตแข็งยังเดี๋ยวหมู่เขาถ่วมบ่ล่ะเจ้าของยังบ่ใหญ่อยู่ว่าซั่นว่า มันเป็นนำหยังว่าซั่นเพราะว่าเกษตรกรหลายท่านมักจะเจอปัญหาลักษณะนี้ปลูกไปแล้วใหญ่บ่เป็นจักเทื่อ บ่ตายก็บ่พอตายบ่พอสิตายแล้วก็บ่พอสิใหญ่หดน้ำก็พอดีแต่เมื่อยพอดีแต่คันๆเนาะอันบ้านเฮาก็เว้าว่ามันพอกระเทินบ่ใหญ่ พืชบ่ใหญ่แต่ก็บ่ตายหากบ่ใหญ่บ่พอสิได้ผลผลิตหรือผลผลิตบ่ดี เขาเอิ้นว่าพืชชะงักการเจริญเติบโตคือใหญ่วืดวืดวืดมาแล้วมาหยุดซะสินะ คันเป็นคนก็เว้าง่ายคือ แคระแกรนว่าเนาะพี่น้อง นะครับ ใหญ่บ่ใหญ่นำบ้านเขาว่าเขาอ้วนพี่อุดมสมบูรณ์เจ้าของแข็งแรงอยู่ <laughs> เขาสูงขึ้นวืดๆเจ้าของยังส่ำเก่าอยู่จังซี่ แต่ว่าเขาบ่พอสิตาย <laughs> เอิ้นว่าการชะงักการเจริญเติบโตมีสาเหตุอย่างแน่นะครับพี่น้องซึ่งหลายท่าน มักจะเจอปัญหาลักษณะนี้นะครับบางคนก็ใจออกก็มีเลยนะครับ อาการที่พืชชะงักการเจริญเติบโตนะครับพี่น้อง ก็มีหลาย สาเหตุหลายปัจจัยนะครับ ปัจจัยแรกก็คือ นี่อย่างเพิ่นบอกว่า ขึ้นอยู่กับดินนะท่านสภาพของดินที่ปลูกเช่นอาจจะเป็นดินกรดจัดนะครับพี่น้อง ดินเป็นด่างจัด ดินแน่นดินทึบหากไปบ่ได้เองสิ เช่นถ้าเป็นดินกรดจัดก็ใส่ปุ๋ยลงไปก็พืชเอาไปกินยากสิมีการ ตกตะกอนของปุ๋ยโดยเฉพาะฟอสฟอรัสนะครับพี่น้องพืชเอาธาตุอาหารไปกินได้บ่เต็มที่เอาไปกินบ่ครบ ก็เฮ็ดให้พืชชะงักการเจริญเติบโตได้แรกๆแม่นอยู่ครับพี่น้องดินของพี่น้องอาจจะบ่ทันเป็นหยังอาจจะยังดีอยู่พอปลูกไปได้ระยะหนึ่งแล้วสภาพแวดล้อมเปลี่ยน อาจจะเกิดจากไทเฮาเฮ็ดเองหรือธรรมชาติถ้าเกิดจากไทเฮาก็อาจจะใส่ปุ๋ยบางชนิดหลายจนเกินไปจนเฮ็ดให้ดินเป็นกรดนะครับพี่น้อง หรือบางขั้นก็ปลูกแล้วก็บ่เคยพรวนบ่เคยพลิกดินให้จักเทื่อแน่นก็แน่นอยู่หั่นผู้บางคนก็หดน้ำ นะครับการรดน้ำทำให้ดินแน่นทึบได้บ่ได้เฮือนครับพี่น้อง โดยเฉพาะสายยางสีดนี่จี้ซะเลยบึ้ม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 อาจจะให้ดินแน่นดินทึบได้ นะครับ เมื่อดินแน่นดินทึบนะครับการระบายอากาศบ่ดีน้ำอากาศผ่านยาก นะครับพี่น้อง หากพืชก็ซ่อนไส้หากินยากหม่นไปใส่ก็บ่ได้ค่าแต่ขี้ดินแน่นว่า ธาตุอาหารที่ใส่ลงไปก็บ่ซึมลงดิน หนีเบิดโดยเฉพาะไนโตรเจนไปง่ายอยู่แล้วนี่ก็คือสภาพของดินถ้าดินกรดนะครับดินเป็นกรดจัดนะครับ ก็เฮ็ดให้พืชได้รับธาตุอาหารบ่ครบนะก็คือจังเว้าไปละฟอสฟอรัสในพืชเอาไปกินบ่ได้เลยล่ะ นะครับพี่น้องบางเทื่อก็ธาตุอาหารที่ บางชนิดก็ละลายออกมาหลายจนเกิดพิษ จนเป็นพิษกับพืชเช่นพวกอลูมิเนียม นะครับหรือดินเป็นด่างจัดนะครับพี่น้องดินเป็นด่างจัดก็เฮ็ดให้พืชขาดธาตุอาหารได้คือกันเด้ นะครับเพราะว่ามันเอาไปกินบ่ได้นะครับพี่น้อง นอกจากความเป็นกรดเป็นด่างของดินแล้วเพิ่นก็ยังบอกว่า อินทรีย์วัตถุในดินมีน้อย คุณจะถูกมือแต่ตัวอย่างพี่น้องก็น่าจะเห็นตัวอย่างหลายอยู่คือดินบ่เคยใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกค่าเกลือเนี่ย AR กับปุ๋ยตลาดต่ำเข้าไปโลดปลูกยังได้กับปุ๋ยตลาดทื่นเข้าไปเฮ็ดให้อินทรีย์วัตถุในดินบ่ค่อยมีเมื่ออินทรีย์วัตถุในดินบ่ค่อยมีการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ก็บ่ดี หม่องแหล่งอาศัยของจุลินทรีย์เด้ว่าเถาะจุลินทรีย์ก็บ่มีหม่องอยู่ก็คือยากๆเลย อยู่หาพระแสงหยังเพราะว่าอพยพโยกย้ายหนีหรือตายไปจังซี่นะครับเมื่ออินทรีย์วัตถุในดินบ่มีตัวดูดซับน้ำดูดซับปุ๋ยก็บ่มีอีกบัดนี้ นะครับพี่น้องนะครับใส่ไปก็รวยหนีเบิดใส่ไปก็ระเหยหนีเบิดใส่ไปก็น้ำสะหนีเบิดนะครับ เขาเอิ้นว่าดินขาดอินทรีย์วัตถุสุดท้ายก็จะเป็นดินตายปลูกหยังก็บ่ขึ้นขึ้นก็มายังมายังพอดี เครื่องตานี่ว่าเถาะนะครับนี่ก็คือขึ้นอยู่กับสภาพดินนะครับเฮ็ดให้พืชชะงักการเจริญเติบโตได้ว่าเถาะนะครับพี่น้องนะครับ ความชื้นในดินก็มีเหตุมีผลเหมือนกันเนี่ย อินทรีย์วัตถุก็มีหยังก็มีแต่ว่าแห้งกินกินน้ำบ่เคยพอจักเทื่อก็พืชก็โอกาสที่พืชจะชะงักการเจริญเติบโตเอาอาหารไปกินบ่ได้ก็อยู่ซั่นตัวบัดนี้ นะครับถ้าเป็นคนก็คือสร้าง <laughs> พุ่งโลกก้นปอดนะครับ ปัจจัยแรกก็คือสภาพของดินดินบ่พร้อมดินบ่เหมาะสมนี่ก็เฮ็ดให้พืชเจริญเติบโตบ่ดี หรือชะงักการเจริญเติบโตได้เจริญเติบโตมาอยู่ในระยะหนึ่งแล้วสภาพของดินเปลี่ยน นะครับสภาพของดินเปลี่ยนไปก็เฮ็ดให้พืชชะงักได้ อันที่สองเพิ่นบอกว่าสภาพอากาศและก็สภาพแวดล้อม ดินดีความชื้นก็ให้อยู่แต่อากาศบ่แน่นอนอากาศแปรปรวนอย่างรุนแรง เดี๋ยวก็ลมเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ฝนปีนหน้าปีนหลัง แล้วบ่พอสิได้ตั้งตัวพอถ้าพระข้าบ่งวยลงจับขึ้นตั้งไม้เอาดินถมกำลังสิฟื้นตัวมาพัดงวยลงอีก <laughs> ก็เฮ็ดให้พืชชะงักการเจริญเติบโตได้นะครับพี่น้อง หรือบางเทื่อก็ไฟลามทงมาไหม้แต่ว่าบ่ถึงกับสิตายไฟลวกบ่เถาะใบหล่นส่วนสิปงใหม่ส่วนสิแตกยอดใหม่เสียเวลาอยู่หั่นตายบ่ใหญ่บ่เป็นบ่นี่ หากบ่พอสิตายว่าเถาะถึกไฟลวกเนาะพี่น้องเนาะเรียกว่าสภาพแวดล้อมมันคือแสงบ่พอ ไปปลูกใต้ต้นไม้ใหญ่พืชเป็นพืชต้องการแสงไปปลูกใต้ต้นไม้ใหญ่แล้วยืดหาแสงเนื่องหาแสงอยู่บางห้องนี่ปลูกในห่มนี่เนื่องหาแสงจนโคนหมดเด้อผ้าหมากโคนก็มี เพราะว่าเป็นพืชต้องการแสงนะครับต่อมากับความร้อนความหนาวร้อนจัดๆกับค่ายน้ำแล้วก็เฮ็ดให้พืชเหี่ยวมีแต่เหี่ยวกับเหี่ยวแล้วบ่พอสิได้ใหญ่อยู่นำเขาเสีย อาหารที่สะเอาขึ้นไปก็ไปสร้างไปซ่อมแซมแต่เซลล์ที่มันสึกหรอซ่อมแซมแต่เซลล์ที่มันตายแล้วบ่พอสิได้เอาไปเพิ่มให้มันใหญ่มีแต่ซ่อมกับซ่อมแล้วบ่พอสิได้เก็บได้กำ <laughs> นะครับเอาต่อมาเพิ่นก็บอกว่าปริมาณธาตุอาหารในดินอันนี้ก็สำคัญเนี่ยอันนั้นก็มีอันนี้ก็มีสภาพแวดล้อมดีดินก็ดีแต่ธาตุอาหารในดินบ่มีบัดนี้หรือมีหน่อย กินก็กินอืดอยากอยากอดเช้ากินค่ำหาเช้ากินค่ำ 3-4 มื้อจังได้กินเท่านึงสิก็โอกาสที่พืชจะเจริญเติบโตตามปกติก็ เป็นไปได้ยากเนาะเฮ็ดให้พืชเจริญเติบโตช้าชะงักการเจริญเติบโต แคระแกนสุดท้ายมับนะครับ ต่อมาเพิ่นก็บอกว่าโรคและแมลงรบกวนปุ๋ยดีน้ำดีสภาพแวดล้อมดีในอยู่ในกินบ่อึดบ่อยากพืชงามเจ๋งเพ่ง ปฐมข้าวอันนั้นมากัดใบเหียนเบิดอันนี้มากัดใบขาดเบิด ข้าวซ่อมแซมแต่ใบอยู่หั่นละใหญ่บ่เป็นจ้ากเถื่อ ปุ๋ยที่ใส่ลงไปปุ๋ยที่มีก็ดูดก็มาซ่อมแต่ใบแต่งาเบิดแล้วบ่พอสิเฮ็ดให้เจริญเติบโตย้อนนะครับอันนี้ก็เอิ้นว่าการรบกวนของโรคและแมลงเป็นโรค เขาทำลาย เดี๋ยวก็หากเน่าเดี๋ยวก็งาเน่าเดี๋ยวก็ใบเน่าอยู่หั่นแต่ว่าหากบ่พอสิตายว่าซะสุดท้ายก็แข็งแงงคือเก่า <laughs> อันนี้เอิ้นว่าพืชชะงักการเจริญเติบโตปัจจัยต่างๆก็ตามที่ขวัญใจชาวทุ่งบอกไปนะครับ การแก้ไขแรกๆก็คือปรับปรุงดินให้มันได้พี่น้องนะครับ สภาพอากาศต่างๆนี่เป็นสิ่งที่เฮาควบคุมยากอยู่ดอกแต่ว่าดินนี่เฮาสามารถปรับปรุงได้นะครับพี่น้องดินบ่ดีก็เฮ็ดให้เป็นดินดีดินบ่อุดมสมบูรณ์ก็เฮ็ดให้กลายเป็นดินอุดมสมบูรณ์ มีปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกมีอินทรีย์วัตถุใส่ ปรับค่าพีออก pH ปูนคอกปูนขาวหามาใส่ตามหลักวิชาการที่ชาวทุ่งบอกที่หลายๆช่องเพิ่นบอกที่นักวิชาการเพิ่นบอกนะครับปรับปรุงให้มันได้นะครับตัวว่า รอบๆแปลงก็ดูแลความสะอาดให้แปลนหูแปลนตาอย่าให้เป็นที่หลบของโรคและแมลง นะครับอันนี้ก็สิซอยได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ น้ำในก็อย่าให้มันขาด หมดให้พอดีพองามก็บ่แม่นเอาจนเละเปะเป็ดเงื้อบ่เอาจนแห้งกินกินเอาต้องเอาพอดีพอดี นะครับ เมื่อเฮาดูแลดีๆพืชแข็งแรงนะครับบรรดาโรคเล็กๆโรคต่างๆก็ โอกาสที่จะมารบกวนกันหน่อยนะครับสำหรับอากาศสภาพแวดล้อมนั่นนะเป็นสิ่งนอกเหนือการบังคับของเฮาแต่ก็ พื้นที่ของประเทศเฮาก็บ่ถึงกับเลวร้ายขนาดนั้นเนาะพี่น้องเนาะนะครับสภาพแวดล้อมก็ถือว่าเหมาะแก่การเจริญเติบโตของ สิ่งมีชีวิตของพืชอยู่เพราะว่าเป็นเขตร้อนชื้น อีกไม่กี่เดือนก็ฝนมาแล้วเนี่ยนะครับพี่น้องนะครับ ฉะนั้นท่านใดที่ปลูกพืชโดยเฉพาะพืชเศรษฐกิจที่มีราคาแพงซื้อมาต้นละหลาย ร้อยหลายพันนี่ก็ เอาตามที่ขวัญใจชาวทุ่งว่าแหละอย่าให้มันชะงักการเจริญเติบโตให้มันใหญ่ไปเรื่อยๆตามอายุของมันตามลักษณะตามพันธุ์ของมันนะครับพี่น้อง บ่แม่นบ้านเขาเก็บหมากขายไปแล้วของเจ้าของยังแข็งยังเป็นเบี้ยติดดินอยู่กับบ่แม่นเนาะทั้งที่ปลูกพร้อมกันนะครับพี่น้อง สาเหตุก็ตามที่ขวัญใจชาวทุ่งว่าและแนวทางแก้ไขก็คือ ดูแลแต่ต้นเหตุให้มันดีนะครับคือการปรับปรุงบำรุงดินให้มันได้นะครับพี่น้องปุ๋ยเปยก็เฮ็ดไว้ ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีก็ว่ากันไปนะครับพี่น้องนะครับ <coughs> อ่ะบางทีอาจจะมีปัจจัยอื่นอยู่หรอกแต่คือบ่พอคือได้เท่านี้กับช่วงสิมีเท่านี้ ปัจจัยอื่นก็
เจ้ามาเติมเงิน
ปัจจัยอื่นก็อาจจะมี เติมเงินอย่างไรฮะ
โอ้เพิ่นบอกมานำ
มานำไปเติมเงิน โอ้ย
เฮ็ดบ่เป็นได้
<laughs> อ่ะคลิปนี้คงจะ โจไปเท่านี้ก็ต้องพี่น้องเนาะก็จะเอามาเติมเงินพอนะ เติมเงินแบบใดเอาเงินมาให้บ่คือจังใดนะไปเบิ่งก่อนพี่น้องถ้าได้เงินอ่ะคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพื่อที่นี่คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ